สวัสดีครับ สำหรับ Scratch Programming นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการสร้างเกมงูนะครับ ด้วยโปรแกรม Scratch นะครับ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันนี้คือหน้าแรกที่เราเข้ามานะครับเราก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ให้เรามาที่ตัว Custom นี่เลยนะครับ อันนี้ก็ให้เราคลิกตัวนี้นะตัวนี้ select นะครับ เสร็จแล้วก็ลากให้เต็มนะครับ มันก็ delete ออกไปนะครับ ต่อไปนะครับเราเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เลือกสีนะครับ ใครจะเอาสี ไหนก็เลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะให้มันเข้มหน่อย เสร็จแล้วก็คลิกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ สร้าง ฟุตบอลนะครับ กดชิปเอาไว้นะ กดชิปค้างไว้เดี๋ยวก็ลากมันจะได้ วงกลมที่สมมาตรนะครับ แล้วก็ปล่อย อันนี้ก็ไม่น่าจะเล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็มาที่ตัวโค้ดเลยนะครับ มาที่ตัว Event นะครับ จะเห็นคำว่า when click นะครับ ให้เรานำออกมา คราวนี้ให้เราไปที่ตัว Control นะครับ นำ forever นะครับออกมานะครับ มาที่ตัว variable นะครับให้พิมพ์ direct นะครับ direction นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ตัวนี้ direction เราก็นำตัวนี้เลยนะ set direction นะครับ มาวางบนนี้ครับ เหนือ forever นะครับ วางบน forever นะครับ ต่อไปเราจะนำตัวนี้ออกมานะครับ ออกมา พิมพ์เป็น right นะครับ เสร็จแล้วก็ duplicate นะครับ มานะครับ พิมพ์ left นะครับ เสร็จแล้วก็ duplicate นะครับ นี่ก็เป็น up นะครับ คลิกขวา duplicate อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ให้เป็นดาวนะครับ ดาว ดาวนะครับ เราได้ชุดนี้นะครับ ก็ให้เรามาที่ตัว Event นะครับ Event นี่ครับ when space key password นะครับ มาใส่ตรงนี้ เปลี่ยน space เป็น right นะครับ right นะครับ right arrow นะครับ ก็คือใช้ลูกศรนะครับลูกศรขวานะครับ เอามาอีกตัวนึงมาใส่ตรงนี้ ก็ left arrow นะครับทำให้ครบทุกตัวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้ up นะครับ up arrow นะครับ ใส่ให้มันตรงกับที่เรากำหนดเอาไว้นะคีย์บอร์ด อันนี้ก็เป็น down arrow นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ในส่วนของ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ การเคลื่อนไหวนะครับ ครับ คราวนี้เราก็จะมาใส่ชุดนี้กันนะครับ ในตัวนี้นะครับตัว set direction นะครับ ตัวนี้ให้เราใส่ right นะครับ right นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ตัว control นะครับ control เรานำ if then นะครับ เข้ามาใส่ตรงนี้นะครับ ต่อไปเรามาที่ตัว operation นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้เท่ากับ 50 ตรงนี้เท่ากับ 50 นะเอามาใส่ ตรงนี้ระหว่าง if กับ then นะครับ ต่อไปเรามาที่ตัว variable นะครับ นำ direction ตัวนี้นะครับ มาใส่ข้างในนี้ ครับ อันนี้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยน 50 นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น up เป็น up นะครับก็คือเป็น up นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ตัว motion นะครับ ให้เรานำ change นะครับ change นะครับ change y นะครับนี่ตัวนี้นะครับ change y by 10เนี่ยนะครับเอามาใส่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น 5 นะครับ เปลี่ยนเป็น 5 ต่อไปนะครับให้เรา duplicate นะครับ ให้เราดู duplicate ลงมานะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรา duplicate ตรง if นี่นะครับ duplicate เสร็จแล้วก็มาต่อข้างล่าง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น down down นะครับ ตัวนี้ก็ให้เป็น-5นะครับ Duplicate ลงมานะครับติดทั้งชุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ right นะครับ right R I G H T นะครับ right ขึ้นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ change by change y นะครับ ก็เปลี่ยนจาก y เป็น change x นะครับ อันนี้ก็ 5 นะครับ 5 ต่อไปก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็น left นะครับ left นะครับ change y เปลี่ยนเป็น change x -5 นะครับ นะครับ มันก็จะเป็นอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไป ดูเกมกันนะครับ ว่ามันจะอันนี้ยังไงนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นเกมลักษณะนี้นะครับ ก็เราพิมพ์ลูกศรนี้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ คลิกเพียงแค่ครั้งเดียวเขาก็จะไปอย่างนี้แล้วนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้ทดลองเกมแล้วนะครับ ก็ให้เราทำต่ออีกนิดนึงนะครับต่ออีกนิดนึง ในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรานำคำสั่งตัวนี้นะครับ go to x นะครับ แล้วก็ y นะครับ มาใส่ต่อจาก direct ตัวนี้นะครับ ให้ x เท่ากับ 0 นะครับ y เท่ากับ 0 นะครับ อันนี้ก็เราเลื่อนขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ ให้เรามาที่ตัว control นะครับ control ในส่วนของ control นี่ให้เราลงมาข้างล่างนะ มันจะมีคำว่า create นะครับ clone of myself นะครับนะให้เรามานำมาต่อตัวล่างเลยนะครับ ตัวล่างนะครับเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับนำ when I start as a clone นะครับ มาไว้ข้างบนนะครับ อันนี้ครับก็หลังจากที่เราใส่ชุดคำสั่งชุดนี้เพิ่มไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ เขียนโค้ดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ when I start a clone นะครับ ก็คือชุดที่เราใส่ไว้แล้ว เราก็จะมาลองทดลองเล่นเกมดูนะครับ ครับรูปแบบก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คราวนี้ให้เรามาเพิ่มนะครับ ให้เรามาเพิ่มนะครับให้เรามาเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ให้เรามาเพิ่มในส่วนต่อจากตัว when I start as a clone นี่นะครับ เราก็ให้เรานะครับมาที่ตัว control นะครับ มันจะมีตัวนี้เห็นไหมครับ wait นะครับ ก็คือเราจะให้รอกี่วินาทีนะ อันนี้อาจจะใส่ไป 2 วินาทีก็ได้นะแล้วค่อยเริ่มเกมนะครับ จากนั้นก็มานำตัวนี้เข้าไปนะครับ delete this clone นะครับ ใส่ลงไป ก็เป็นอันตัวนี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับตัว Snake Game นะครับ ก็ทดลองเล่นดูนะครับ ทดลองเล่นดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีประมาณนี้ปิดหัวนะครับ นะครับนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นชุดคำสั่งนะครับของตัวนี้นะถ้าเราทดลองเอาตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะลากอยู่นี้นะครับ จะลากอยู่อย่างนี้นะครับ จนกว่าจะนะครับ มันก็จะลากอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราใส่ชุดนี้ลงไปนะครับ มันก็จะเห็นความแตกต่างก็คือมันจะลากเป็นหางยาวออกไปนะครับ มาดูใหม่นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับนะครับตอนนี้ก็นะครับ วันนี้ผมก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Snake นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ